สวัสดีครับจาก PANDA RIDER นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ใหม่เป็นบลูทูธติดหมวกกันน็อกยี่ห้อ SCS รุ่น S9 ครับเป็นสินค้าใหม่ของ Panda ราคาเพียง 2,800 บาทเท่านั้นเอง จริงๆแล้ว SCS เนี่ยมีนำเข้าและจำหน่ายไทยมาเกือบ 2 ปีแล้วคุณภาพก็ดีมากจริงๆมีบริษัท SCS เป็นคนนำเข้ามาทาง PANDA RIDER ก็เป็นตัวแทนจำหน่ายของยี่ห้อนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมสินค้าตัวนี้กันครับ ก็มาแกะกล่องกันดูเลยนะครับ กล่องรูปร่างหน้าตาก็แข็งแรงสวยงาม เปิดออกมาโอเค ข้างในมีอะไรบ้าง มีตัวบลูทูธ ผมแยกให้แล้วจะได้ไม่เสียเวลา ตัวบลูทูธ เล็กเล็กมากครับบางมาก ชุดฐานลำโพง HD 40 มิล ไมค์มีมาให้ทั้งไมค์อ่อนไมค์แข็ง แคมติดกับหมวกกันน็อก อุปกรณ์ติดลำโพงต่างๆตีนตุ๊กแกกาวสองหน้า สายชาร์จไมโคร USB เดี๋ยวมาไปดูที่ตัวเครื่องกันครับ ก็มาดูที่ฟีเจอร์การใช้งานก่อนนะครับบลูทูธ SCS S9 รุ่นนี้ใช้บลูทูธเวอร์ชัน4.1 แล้วก็ใช้ Chipset CSR Chipset CSR เนี่ยคุณสมบัติของเขาก็คือว่าช่วย save พลังงาน ลดเสียงรบกวนรอบข้าง แล้วก็การเชื่อมต่อต่างๆก็จะไวกว่าเดิมครับ ลำโพงเอามาที่ลำโพงก่อนลำโพงเป็นลำโพง HD 40 มิลก็ใส่ได้กับหมวกกันน็อกแทบทุกรุ่นเพราะสมัยนี้หมวกกันน็อกก็คือจะเว้าช่องลำโพงไว้แล้ว อินเตอร์คอม SCS ด้วยกันโดยเฉพาะ S9 ได้สูงสุด 4 เครื่อง Universal Intercom กับยี่ห้ออื่นได้ 2 เครื่องแต่ยี่ห้ออื่นก็ต้องมีระบบ Universal Intercom ด้วยนะครับ ฟังเพลงต่อเนื่องเหมือนเราขี่ออกทริปฟังขี่รับโทรศัพท์เปิดเพลงต่อเนื่องได้ประมาณ 8-9 ชั่วโมง Stand by time หมายความว่าเปิดทิ้งไว้เฉยๆเลยได้ประมาณ 48 ชั่วโมง มาดูกันที่ปุ่มการใช้งานนะครับ ปุ่มแรกเลยก็คือปุ่ม Intercom จะเป็นรูปหมวกกันน็อกปุ่มนี้ตึ๊ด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  ปุ่ม 2 อยู่ตรงกลาง คือปุ่มฟังก์ชัน ปุ่มที่อยู่ด้านบนคือลดเสียงเพิ่มเสียง ปุ่มหมดแล้วใช้งานง่ายมากเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะมาแนะนำการใช้งานต่างๆนะครับส่วนด้านท้ายก็เป็นที่ชาร์จ Micro USB ระบบกันน้ำเป็นระบบกันน้ำ Rain Proof หมายความว่าถ้าคุณขี่ไปเนี่ยฝนตก พอประมาณเนี่ยก็ยังพอกันน้ำได้ แต่ถ้าคุณไปจุ่มน้ำหรือฝนตกหนักขี่ตากฝนตกหนักเป็นเวลานานแนะนำให้ถอดเก็บก่อนครับ ก็คลิปนี้ก็จบแค่นี้ เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะบอกวิธีการใช้งานต่างๆ